สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาบ้านแม่แป้นเนาะค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขของแม่แป้นเขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดศูนย์ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของฟ้าพารวย ของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลขของแม่แป้นกับเขาเด้อค่ะเจ็ดศูนย์เป็นตัวเน้นเนาะยายเนาะ
จ้า
เป็นตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้องงวดนี้ก็เลยสีมาตาม เอามาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเลขของคุณแม่แป้นว่าแม่แป้นจะให้ตัวใดเด้อพี่น้องงวดนี้มาเบิ่งนำกันเลย เพื่อมีโชคมีมีโชคหมานนำกันเด้อพี่น้อง แม่แป้นสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนจ้า
อ่ะอีแม่มื้อนี้คือได้กระเป๋าสวยแท้
โอ้ยมัน
ว่ามาแต่ไสกระเป๋านี่
แม่แม่ซื้อกระเป๋าสิไปเที่ยวอั่นเกาะล้าน
ป๊าดผู้ผู้จักพันละแม่กระเป๋าใบนี้ป๊าดคือคืองามแท้แม่
พันหนึ่ง พันหนึ่งกระเป๋าละพัน
โอ้ก็สิไปเที่ยวเกาะล้านพุ่นน่ะ
จ้าแม่
เอาแม่ไปมื้อใด
ไปมื้อแลงสี่โมงนี่ล่ะ
มื้อแลงนี่นะ
จ้า
ป๊าดพี่น้องใครอยู่เฮามาเอาแนวทางทันอยู่กะซั้นแม่แป้นเพิ่นสิไปเที่ยวเด้อค่ะ งวดนี้
เลขว่าหันเขาดีดีอั่นแต่ว่าอั่นอันพวกกัน เอฟ ซี เพิ่นก็บ่มาเอานำแต่เพิ่นมาเอาคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ตาอั่นฟ้าพารวย
ค่ะแม่
อืม
ค่ะ
บุษบาเพิ่นก็บ่มามันก็เขาดีว่าซังเจ็ดศูนย์งวดนี้ก็มีมาโตคือเอาคือเก่า
ค่ะ ค่ะ แม่มานหลายปานใดเจ็ดศูนย์บ่ค่ะ
ได้อั่นพอได้ใช้พอได้ไปใส่บาตรใส่เบี้ยนี่ล่ะ
จ้าแม่
อืมพอได้ไปวัดไปว่า
อืม เด็กกิ่งเอาเนาะ
แม่นเลขเลขคำนวณเนาะ
ค่ะ
มันออก
งวด งวดที่แล้วเราก็ให้เน้นบ่กี่ตัวเนาะ
แม่นให้เน้นเจ็ดตัว
อืม
งวดที่แล้ว
แต่ว่ามันเข้า
มันเน้นถูกดีไหมงวดที่แล้วเนาะ
เจ็ดศูนย์เนาะป๊าด
อืม
มาเบิ่ง เอ้า กลับไปเบิ่ง อ้าว เลขแม่แป้นเข้าตั่วนี่ว่ะ งวดนี้มาตามก่อนนะว่ะ แต่ว่ามา
งวดนี้ก็
มาตามช้า
มาสี่กับศูนย์แต่ว่าอั่นมันบ่เข้ากับล็อกมันบ่ก็เลยเอาแต่สี่กับห้า
เลขแม่นั่นเฮ็ดออกมาได้ตัวเก่าแม่นบ่สี่กับศูนย์พี่น้อง
ให้ตัวเก่าสี่กับศูนย์แต่ว่าตัดศูนย์ออก
แม่เพิ่นตัดศูนย์ออกเพิ่นเอาห้าใส่เพราะว่าเลข เลขคิดว่าวันพุธมันสิบ่มาศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ผู้ใดมักก็เอาแถมให้เพิ่นแหน่ก็ได้บ่ เอาบ่
ศูนย์ได้
นี่ศูนย์นี่ตัวรองบ่
อืม
เนาะ
เออ
แต่ว่าแม่เพิ่นก็สิให้อยู่คือเก่าล่ะค่ะศูนย์
ให้เต็มสูตรนั่นอันอันสูตรเลขวิ่ง
ศูนย์น่ะมันเป็นตัวรอง แต่ถ้าเด่นเด้แม่
อืม ถ้าเด่นก็ว่ามันเด่นคือใส่เด่นหยังล่ะเด่น
เด่นตัวใด
ย้านย้านศูนย์มาอีกหั้นล่ะแต่ว่าเด่นตัวห้านี่ซะ
แม่จะให้เด่นตัวใด เด่นห้าติ
อืม
ถ้าศูนย์มาอีกสิเอาศูนย์หยังจับใส่ดูเอา แถมตัวหนึ่งดู ศูนย์หยัง
ศูนย์นี่แม่มักศูนย์
ถ้ามันบ่กอดคอกันมา ศูนย์เก้าได้บ่ เอาใส่ศูนย์เก้า
ก็ได้อยู่มันไกล
มันไกลกันบ่
มันไกล
มันกระโดดโพดบ่
อืมเอาใส่ศูนย์สองนี่เลขเข้ามาสองบ่เอาใส่ศูนย์สองแถมเป็นศูนย์สองเลยนี่ดีเอาศูนย์สองกับศูนย์หนึ่งเลขคันมาศูนย์อืม
บ่ ถ้าเลขมาศูนย์มันสิมาศูนย์สองศูนย์หนึ่งติ
อืม
โอ้
ศูนย์ห้าศูนย์หยังนี่มันมาว่าเขาก็มักศูนย์สี่อยู่แม่นบ่
มันมันมันเป็นเด็กวิ่งเนาะ
แต่ว่าแม่ก็ ก็ย้านมันได้กอดกันนี่นะแต่ว่ามันก็เคยกอดอยู่ดอกโดนๆมันจะกอดกัน
อืม
งวดนั้นมันก็กอดกันสองเที่ยงวดเก้าสี่กับสามแปดมันก็กอดกันเลขวิ่งให้เขาเจ้าซื้อจั่งซี้โลดก็ได้นี่นี่คันว่านี่ก็วิ่งวิ่งใส่กันซื้อใส่กันโลดก็ได้สี่ห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์จั่งซี้
เอา อืม เอา แม่คิดว่ามันสิกอดคอกันมาเนาะ
คิดว่าสิกอดอยู่ลางเที่ยมันมันโดนแล้วแหมมันบ่กอดแหม
อืม แต่จะเอาศูนย์เก้ามันกระโดดไกลโพดเนาะ แต่ความเป็นไปได้มันได้บ่
ได้คือกันแต่ว่าโดดคนละข้างคันโดดมาจั่งซี้ไคอยู่อันนี้มัน
เดี๋ยวมันก็เสียงขึ้นมาได้ไหม
มันบ่เสียงขึ้นมาเลยมันมันสิโดดคือโดดจั่งซี้เลยเดะคันโดดเป็นสิบเก้าจั่งซี้
อ๋อ อืม
เห็นบ่นี่มันนี่มันโดดมาจั่งซี้กับเสียงจั่งซี้เลยเดะเลข
อืมอืม อันนี้ของงวดที่แล้วอะยาย
เอองวดที่แล้วกับงวดนี้ก็ส่ำกันเพราะว่าตัวเดียวกันตั้งแต่เดียวกัน
อ๋อ อืมอืม โอ
อื้มแม่ก็ยังซื้อเจ็ดศูนย์นี่นะเจ็ดศูนย์นี่ศูนย์สองแม่คิดว่ามันสิโดดมาจั่งซี้แม่ก็เลยซื้อศูนย์สองนี่
มันบ่มา
งวดงวดก่อนนี่เออนี่
อืม
ซื้อเลขสองตัวเท่านี้
โอ้ แต่ว่าแถมศูนย์นั่นล่ะ ผู้ใดมี มี มีตัวมีตัวประกบ
มีตัวใส่
มีตัวใส่ก็จั่งหาเอาใส่เอาก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเลขคุณแม่เพิ่นให้สี่กับห้านะคะ เน้น เน้นห้า นี่เนาะยาย
เออ
เอา เอา อธิบาย อันนี้พี่น้องเลขของคุณแม่แป้น นี่ล่ะค่ะ งวดวันที่สิบหกพฤศจิเนาะยาย สองห้าหกห้า
จ้า มันนั่นมันเล่นมาสี่ห้าศูนย์เฮาสิมาจับเอาเฮาสิเล่นเลขวิ่งโลดก็ได้สี่ห้าศูนย์นี่คือซื้อไปเลยแต่มันเคยกอดกันแหม
อืม
แต่ว่าตอนนี้จักสิกอดบ่กอดเพราะว่ามันก็กอดมาแต่โดนแล้วก็คิดย้านมันกอดอยู่ดอกสี่ศูนย์นี่ก็ได้
จ้ะ
ก็เลยมาเด่นหกหกหนึ่งนี่ก็ว่ามันเลขปีกายนี่ก็เลยอยากซื้อไว้ซื่อดอก
แถมแม่แถมมาเนาะ
แม่แถมมา
หกหนึ่งนี่มัน
อืม
หาเพื่อมันออกตัวเก่าแม่ว่า
อืมถ้ามันออกตัวเก่าก็เลยแถมมา
เฮาก็กลับนำเด้อพี่น้อง
อืมกันนี่ก็สี่หนึ่งสี่สองสี่เก้านี่ก็เป็นเลขมักนั่นล่ะมักมักเพราะว่ามันมันเป็นเลขมักเลขคำนวณมาได้
จ้ะ เลขคำนวณของแม่เนาะ
อืม
หลักสี่เนาะ
หลักสี่หลักห้านี่มันก็คำนวณมาได้มันก็เลยมักอืมพี่
อืม ก็ถือว่าบ่หลายตัวเด้อพี่น้อง เพราะว่าหลักสี่ หลักสี่แม่ แม่ก็สิให้หา หาคู่เนาะ แต่ว่าเน้นคือหนึ่งสี่
อืม
หลักห้าคุณแม่ก็ให้มาแค่สองคู่เด้อค่ะ มาหาหนึ่งกับหาแปด คือเน้นๆเลย แต่หกหนึ่งมันเป็นเลขของปีกายนี่ หนึ่งสองสาม
พิจารณา
จ้ะ
อืม
เน้นสุดๆเด้อพี่น้อง หาหนึ่งหาแปด หกหนึ่งเป็นเลขตัวเก่าของปีกาย เพื่อมันออกอีก ยายก็เลยแถมมา เข้ากลับนำเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็เน้นหนึ่งสี่นะคะหลักสี่ของยาย เอาสรุปคือเน้นอยู่สี่คู่เนาะ
จ้ะ
หนึ่งสี่หกหนึ่งห้าหนึ่งห้าแปดนี่แหละค่ะ แล้วเลขวิ่งของยายมีสี่ห้าศูนย์เด้อพี่น้อง ไผมีตัวประกบเลขศูนย์กะหามาใส่ได้เด้อค่ะ แต่ยายบ่ได้จับคู่ให้เด้อพี่น้องเอา บ่ต้องเอาหลายตัวเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง การลงทุนมันมีความเสี่ยงเด้อค่ะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อยาย เด้อยายว่าซั่นเด้อพี่น้อง ยายคือบ่สู้ลอตเตอรี่สู้ เอฟ ซี ยายเบิ่งแหน่
บ่บ่สู้ก็ได้ดอก
ยายแอบได้ตัวใดมานะ
ไอ้ศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่ว่าบ่คิดว่าอั่นย้านมันกอดกันก็เลยเอาไว้ซื่อ
อืม ยายยายอันเพิ่นเสี่ยงโชคไว้ซื่อเด้อค่ะยายมันกอดคอกันมา ถ้าสิวิ่งเอาให้วิ่งวิ่งหาบ่ยายถ้าผู้ใดมักวิ่ง
วิ่งห้า
ให้วิ่งหาเด้อค่ะเอาพี่น้องขอบคุณแม่แป้นหลายๆเด้อที่
อืม จ้า